สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นของปี 65 และสวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นประจำเดือนมกราคมขึ้นต้นปีใหม่ของเรานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เทมนะคะ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์มุก
แฟนรายการเนี่ยก็คุ้นกับอาจารย์เทมอยู่แล้ว เพราะว่าอาจารย์เทมเนี่ยได้อัดกับอาจารย์บอยนั่นเองนะคะ ก็ไปกด playlist ในช่อง YouTube ดูได้นะคะ เพราะว่าอาจารย์เทมเนี่ยได้ทำนายยิปซีเป็นประจำวันนั่นเองนะคะ
ใช่คนเกิดวันเกิด่
ใช ค่ะ แต่ตอนนี้ก็
ใช่ครับประจำเดือน
คือมีคนเรียกร้องมาเยอะแล้ว เราก็มาให้อาจารย์เทมเนี่ยได้ทำนายดวงชะตา
12 ราศี
ให้กับชาวราศี เดี๋ยวเรามาที่ชาวราศีกุมกันเลยค่ะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ได้เลยครับ
13 กุมภาพันธ์นะคะ ถึง 14 มีนาคมค่ะ
ได้เลยครับมาชาวราศีกุมนะครับดูซิว่าคนที่เกิดระหว่าง13กุมภาพันธ์ถึง14มีนาคมดวงของเดือนมกราปีใหม่เนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คริสต์มาสปีใหม่ที่จะเข้าสู่เนี้ยเราจะเป็นยังไงกันบ้างเราตั้งจิตไปพร้อมกันและสื่อมาที่มือผมนะ
เป็นยังไง ค่ะ
ชาวราศีกุมนะครับ
นี่ยังไม่ต้องถ่ายก็ว่าแม่นมากเลยนะคะ เพราะว่าคนใกล้ชิดก็ราศีกุม
มันขึ้นมาเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเลยครับ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ชาวราศีกุมนะครับไพ่เกี่ยวกับเรื่องพ่อเลย The Emperor
ค่ะ
ไพ่เกี่ยวกับเรื่องคุณพ่อหรือตัวของคุณเองก็ได้เป็นหมายถึงเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับของผู้ชายเลยหมายถึงอาจจะหัวหน้าหรือผู้บริหารนะครับหรือใครบางคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับที่จะเกี่ยวพันกับชีวิตของเรารวมทั้งเรื่องของคุณพ่อนะ
ค่ะ อืม
ในช่วงนี้เดือนนี้ที่จะเกี่ยวพันกัน
ค่ะ
เหมือนมีเรื่องหนักใจกังวลใจนะชาวราศีกุมช่วงเนี้ยเหมือนต้องคิดหนักกังวลใจนะครับเหมือนต้องสู้อะไรบางอย่าง
อืม ค่ะ
ใช้คำนี้เลยเหมือนต้องสู้เหมือนคนที่พ่ายแพ้แล้วก็ยังต้องสู้ต่อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีผู้หญิงคนนี้วางแผนเก่งอาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้หรือคนที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นคนที่วางแผนเก่งส่วนความรักช่วงนี้ถ้าคนมีความรักนะ
อืม ค่ะ
เอาตรงๆนะบางคนก็อยากจะเลิก
อืม
เพราะอยากจะอิสระเสรีไม่อยากคิดอะไรอะ
ฟอ
แบบสบายๆไม่อยากอะไรแล้วอะไพ่ใบนี้คือการรักอิสระหรือการทำตัวเป็นโสด
ค่ะ อา
หรือคนที่เป็นโสดอยู่แล้วก็อาจจะโสดยาวนานนิดนึงสำหรับชาวราศีกุม
<laughs> ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไพ่ใบนี้อันนี้เตือนเลย
ค่ะ
ชาวราศีกุมนะครับมีเกณฑ์ต้องพบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาลหรือพาใครไปโรงพยาบาลระวังอุบัติเหตุและหรือจะต้องไปงานศพคนที่รู้จัก
อืม ค่ะ
1 ใน 4 เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ให้ระวัง1 ใน 4 เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้น
เป็นแนวทาง
ให้ทำบุญลงศพคนไร้ญาติหรือโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้อันนี้ผมจะบอกเป็นทริคเลยเป็นการทำให้ทุกอย่างดำเนินทุกอย่างได้ใช่แต่มีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ต้องไปงานศพใครคนรู้จักก็เกิดขึ้นได้
อืม แก้เคล็ด ค่ะ
นะครับ ส่วนปัญหาเนี่ย คุณต้องฟาดฟันอะไรกันหลายๆอย่างเนาะอันนี้ดูเลยให้ไพ่ชัดๆเลย
อา
ต้องแข่งขันฟาดฟันกันหรือมีปัญหาอะไรปัญหาทำให้คุณต้องเหนื่อยใจนะครับ
ค่ะ
คิดไม่ตกนะครับผมแล้วก็เหมือนคุณฝืนในความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยแฟร์
อืม
แต่ก็ต้องยอม ก็เลยต้องยอมไปนะครับแล้วก็คุณอ่ะเป็นคนที่ต้องทำอะไรคิดตลอดเวลา อยากทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกันคุณมุกดูสิ
ค่ะ อืม
ไพ่แบบหลายๆไม้หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกันอ่ะคุณไม่ชอบแบบ
อืม
คืออยู่นิ่งๆอ่ะ
ค่ะ
คือต้องทำแบบนั่นทำนี่ไปพร้อมๆกันอาจจะหาเงินเพิ่มหรือจะทำอะไรเพิ่มด้วยก็เป็นได้นะครับและไพ่ใบนี้
อืม ค่ะ
คุณจะได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่นะ
อืม
ชาวราศีกุมช่วงมกรา
มีโอกาสแล้ว
เรื่องการงานการเงินเนี่ยอาจจะได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่ส่งเสริมให้ทำงานอะไรหรือช่วยผลักดันอะไรบางอย่างด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะ
ก็ภาพรวมของชาวราศีกุมเนี่ยจริงๆเนี่ยที่ยังไม่ค่อยชัดเลยนะคะเราอยากจะให้เจาะลึกในเรื่องของความรักดีกว่าค่ะเพราะว่าความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบคุณจะยังไงคุณจะอยากอิสระ
อืม อืม
หรือว่าคุณจะ
คุณจะยังไงกันต่อหรือว่าคุณแค่เบื่อ
ยังไงหรืออาจจะสดใส ค่ะ
หรือเปล่าหรือคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องความรัก
ใช่ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็เอาเป็นไพ่ของการงานดีกว่าเพราะว่าการงานก็ยังไม่ได้เด่นแต่ถามว่าการเงินของคุณเนี่ยก็คือ
ได้ไหม อ่า โอเค อย่างน้อยก็ยังต้องเหนื่อยนิดนิดหนึ่งเหมือนต้องฝาก
ยังต้องเหนื่อยยังต้องสู้แต่จะมีคนช่วยเหลือ
ลองดูซิว่าการ แต่การงานของคุณมันฟาดฟันหรืออะไรบางอย่างดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหม
เพราะไพ่ไม้เท้าก็เยอะอยู่
เออใช่งั้นเอาความรักกับการงานแล้วกัน
ค่ะ ก็สรุปภาพรวมนะคะของชาวราศีกุมเนี่ยก็คือแน่นอนคุณจะต้องแก้เคล็ดแบบที่ท่านอาจารย์ได้บอกนั่นเองนะคะก็ดูเป็นแนวทางแต่ไม่ต้องเครียดก็แก้เคล็ดไปนะคะแล้วก็
ตามเด่นๆอืม
ต้องมีคนมาช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะผู้ใหญ่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับโอเค
ให้ชัดเจน ค่ะ
เรื่องความรักก่อนนะครับอ่ะ ชาวราศีกุมนะครับตั้งจิตนึกถึงคนรักของคุณแล้วกันหรือคนโสดดูซิว่าจะมีโอกาสเรื่องความรักอะไรยังไงบ้างหรือว่าคุณต้องเป็นโสดต่อไปไหมหรือยังไง
อืม ค่ะ
ตั้งจิตนะครับ
อืม
โอ้ เข้าใจแหละว่าทำไมไพ่ถึงอยากจะเลิก
ค่ะ อา
อยากจะอิสระ
ค่ะ
เอางี้ผมพูดไพ่ใบนี้เลย
อืม
ดูชัดๆนะครับ หัวใจดาบเสียบ หลายๆท่านถ้าดูไพ่ยิปซีกันอยู่แล้วรายการผมอยู่แล้ว รักซ้อนซ่อนชู้อย่างแน่นอน
อืม
รักสามเศร้า
ค่ะ
แล้ว The Devil มาผสมอีก
อา
เนี่ย รักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้า dark side ทุกอย่างครบทุกสิ่ง
ค่ะ
ใช้คำนี้เลย
อืม ค่ะ
ความรักของคุณนะ สภาวะการนอกใจ การมีกิ๊ก
อืม
มีแน่นอน ใช้คำนี้
<chuckles>
มีแน่นอน
อุ๊ยทำไมแม่นขนาดนี้ใช่ไหมคะ <laughs>
ชาวราศีกุมมีแน่นอน ไม่ว่าตัวคุณเองหรือตัวคนรักของคุณ
ค่ะ อืม
เจอสภาวะรักซ้อน
อืม อา
อาจจะคิดอยู่ข้างในใจแต่ไม่สามารถพูดได้ ก็เป็นได้
ค่ะ
ใช้คำนี้แต่คุณเป็นคนคาดหวังในเรื่องของความรักสูง
โอเคค่ะ อาชาวราศีกุมภ์นะคะ
ชาวราศีกุมนะเป็นคนที่คาดหวังเรื่องความรักสูง ว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อา
ไพ่ใบนี้มันบอกเลยว่าสิ่งที่รักมักจะไม่ได้ สิ่งที่ได้มักจะไม่ได้รัก
ค่ะ
คุณได้ในสิ่งที่คุณไม่ได้ชอบที่สุดหรอก แต่สิ่งที่คุณอยากได้มันไม่ได้
อืม มันไม่ได้
หรือคุณคาดหวังไว้1 2 3 4 สิ่งที่คุณได้มาได้แค่ข้อ1กับข้อ2ข้อ3ข้อ4คุณก็ไม่ได้
ไม่ได้
ถามว่าคุณก็ได้ไหมได้ แต่ไม่ได้ตามเป้าเอาง่ายๆเลย เรื่องของความรักคุณ มันคุณลังเลใจนะ
อืม
ความรักของคุณว่าเอายังไงดีจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะยังไง
ค่ะ
เนี่ยมันขึ้นมาหมดนะครับ และที่สำคัญคือคิดเรื่องการเงินก็เหนื่อยแหละ อยากจะทำงานหาเงินซะมากกว่าเรื่องของความรักเนาะ
อืม จะเน้นเรื่องเงิน
แต่ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะ ถ้าคุณจับมือกันให้มั่นเรื่องคนที่มีรักซ้อนอะ
อืม
The Sun มันหมายถึงว่าความรักมันจะดีขึ้น
ค่ะ
สุขที่สุดดีที่สุด
อืม
ถ้าคุณไม่จับมือกันให้มันมั่นทุกอย่างก็แล้วมันคือคุณทำให้คุณเกิดความลังเลอะ
อา
อันนี้มันขึ้นอยู่กับนี้เลยนะ The Sun คือหมายถึงว่า
ค่ะ
ไพ่คือสุขที่สุดขึ้นอยู่กับว่าคุณจะ
อืม
จับมือก้าวผ่านไปพร้อมๆกันไหม
ใช่
แค่นั้น
ค่ะก็ ชาวราศีกุมเนี่ยจริงๆเนี่ยความรักก็คือแบบที่อาจารย์เทมได้ทายนะคะว่าโอเคมันต้องมีเรื่องมือที่3อะไรอย่างงี้แต่เราอยากให้เป็นกลางไว้ดีกว่านะคะอย่างที่อาจารย์ได้บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่สุดท้ายเนี่ย
ใช่
The Sun เนี่ยถ้าเราผ่านพ้นไปจับมือไปเนี่ยมันก็ผ่านไปได้
จริง
เพราะบางทีเนี่ยถึงเราจะฟันธงว่าโอเคมันจะเกิดขึ้นหรืออะไรอาจจะเป็นการคิดเองหรืออาจจะมีจังหวะในช่วงที่เราไปเจอเหตุการณ์ที่เรามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่มันเกิดขึ้นก็ได้แล้วก็พังอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมในเรื่องของความรักนะคะเพราะว่าชาวราศีกุมเนี่ยรู้สึกอาจจะเบื่อละคิดเรื่องเงินดีกว่า นั้นเราว่าคิดเรื่องเงินดีกว่านั้นเรามาดู
ถูก คิดเรื่องงานเรื่องเงิน
เรื่องงานให้กับชาวราศีกุมกันดีกว่าค่ะ
ดูสิ เป็นไงบ้างงานจะ work ไหมจะได้งานกันไหมหรือคนที่ตกงานอยู่แล้วงานมันจะ
ค่ะ อา
work มันจะดีขึ้นไหม
ค่ะ
มกรานี้ปีใหม่นี้ new budget ใหม่ก็ได้บางคนก็อาจจะได้งานใหม่ก็เป็นได้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ตั้งจิตนะครับสื่อมาที่มือผมนะดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง นึกถึงงานนะชาวราศีกุม อ่ะ
อืม
มีเรื่องราวดีๆสำหรับชาวราศีกุมละ
ค่ะ
เรื่องความรักมันอาจจะไม่รุ่ง ใช้คำนี้
<laughs> ค่ะ
นะครับเราทีนี้เรามาดูกันนะเพราะผมเห็นไพ่แล้วผมโอ้สบายใจแทนเราชาวราศีกุมเลยนะครับสิ่งแรกนะชาวราศีกุมเนี่ยอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วเหนื่
กัน กลุ่ม อา
อยใจมากกับเรื่องงาน
ค่ะ
เหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องใช้คำนี้
อืม
กว่าจะหาเงินมาได้เนี่ยก็จะคิดเรื่องการเงิน และแต่มีเกณฑ์นะครับดูไพ่ดีๆอ่ะซูมไปเลยนะครับ มีเกณฑ์นะ ใครได้ไพ่ใบนี้นะอ่ะ
รางวัลที่1เหรอคะ
yes whatever คุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องงานใช่ไหมอาจจะได้เงินก้อนลงทุนรายได้กำไรมหาศาลใช้คำนี้นะลงทุนรายได้กำไรมหาศาลและได้เงินจากทางผู้ใหญ่และไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบเดียวที่บอกว่าโชคลาภและเงินทอง
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สำหรับบางท่านนะไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะถูกราศีกุมนะเห็นเลขอะไรคุณคิดว่ามั่นใจคุณซื้อไปเลยไม่ต้องเยอะแต่มีโอกาสจะถูกใช้คำนี้
อา ใช่ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะมาเสี่ยงกับเราได้เพราะว่า อาจารย์บุญนี่แม่นจริงนะคะในเรื่องของเลขนะคะค่ะ
เพราะมันมีหนังสืออาจารย์ใช่ไหมที่แนะนำอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ The Empress The High Priestess คือหมายถึงไพ่ใบนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกปักรักษาถ้าตีเรื่องของงานนะ
อืม ค่ะ
อ่ะทุกอย่างจะราบรื่นเนี่ยมันจะมีความสำเร็จเรื่องงานนะชาวราศีกุมนะครับแล้วก็ได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่เนี่ยไพ่ใบนี้ชอบขึ้นตลอด
อา
การงานการเงินได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่ทุกอย่างแล้วมันจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเรื่องการเงินสบายใจนะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวเรามา
การงานด้วยการงานมันจะรวมถึงการเงินด้วย
สรุปการงานให้กับชาวราศีกุมนะคะจริงๆเนี่ยไพ่ของการงานเนี่ยที่บอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยขึ้นตลอดเลยก็คือขึ้นมาตั้งแต่ภาพรวมตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาอะไรอะยังมีคนที่คอย support สนับสนุนคุณนะคะแต่ตรงนี้นะคะในเรื่องของการงานเนี่ยลงทุนได้หรือว่า
ถูกต้อง
จับต้องได้เลยเพราะว่าอาจจะได้มาแบบฟลุกๆเป็นก้อนหรือเป็นเราไม่คาดคิดเสี่ยงโชคได้เลยอย่างที่อาจารย์ได้บอกนะคะว่าเป็นไพ่ของการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ แต่ต้องระมัดระวังอะไรไหมคะ เรื่องของการงานจริงๆ
เรื่องของการงานก็ไม่ต้องหรอกเพราะว่าคุณก็อาจจะฝืนในความรู้สึกคุณก็ทนทนไปก่อน
อืม ใช่ค่ะก็จะมีแค่ความรู้สึกเราที่คิดวิตกกังวลไปเองอันนี้ฝืนไปแต่สุดท้ายก็ราบรื่นนะคะในเรื่องของการงานนะคะแต่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่คอยคุ้มครองกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็เข้า
คอยคุ้มครองอยู่
พยายามทำบุญเข้าวัดหรือทำทานดีที่สุดนะคะกับชาวราศีกุมจริงๆชาวราศีกุมเนี่ยค่อนข้างที่จะไปในทางที่ดียกเว้นเรื่องของความรักดีกว่าเราเอาให้อย่างนี้ดีกันเพราะว่าเราเปิดมาเนี่ยความรักค่อนข้างที่จะ
ถูกต้อง
ไม่ค่อยดีละพอพูดเรื่องบุคคลที่3เข้ามาหรือการคิดวิตกกังวลก็ไม่ค่อยดีนะคะแต่สุดท้ายแล้วทุกเรื่องในเรื่องเงินดีงานดีเอางี้ดีกว่า
อย่างนั้นดีกว่านะครับยังไงก็
<laughs> ค่ะ
เนาะก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุม
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เทมนะคะได้ ให้พรหรือว่าให้กำลังใจในช่วงปีใหม่ให้กับชาวราศีกุมดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ โอเคนะครับแล้วก็ชาวราศีกุมเนาะทุกคนก็เหนื่อยกันมามากแล้วปีเก่านะครับสำหรับบางท่านก็ต้องลุยต้องสู้เริ่มปีใหม่นี้ผมขอให้นะครับทุกท่านชาวราศีกุมทำอะไรก็สำเร็จ
ค่ะ
success เนาะ
อืม
มีโอกาสง่ายๆเลยการทำบุญทำทาน
ค่ะ
มันคนเราจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้มันต้องบวกเฮง
อืม ใช่ค่ะ
อันนี้สำคัญมากผมจะบอกลูกดวงทุกคน
อืม
ยังไงก็นั่นแหละขอให้ทุกอย่างมีความสุขทำอะไรก็สำเร็จนะครับก็ปีใหม่นี้ทุกอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดด้วยเช่นกันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ โชคดีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสำหรับปี 64 ของเรานะคะทุกท่านที่ติดตามเรามาและเข้าห้องนะคะก็คงจะรู้ดีนะคะว่าเข้าหลายงวดมากแล้วนะคะตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นมานำเสนอนั่นเองนะคะคือโปร899 ค่ะนั่นเองนะคะโปรนี้ถูกมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกมาจากรายการนี้หรือคลิปนี้นั่นเองนะคะเราให้ 20 ท่านแรกนั่นเองค่ะสามารถติดต่อมาที่แอดมินนะคะ 094-808-0999 ค่ะหรือ @ID Line 0634457878 ค่ะและก็ฝากติดตามนะคะช่องทางทาง Facebook ของเรานั่นเองนะคะส่องทะลุฟ้า V.3 ค่ะเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆนะคะเราก็จะมานำเสนอนะคะและก็ช่องทางทาง YouTube นั่นเองนะคะส่องทะลุฟ้า V.3 ค่ะ